โอเคครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะทำการเอาเอ่อมันใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวองุ่นของเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราคลิปนี้เราจะไปปั่นกันนะครับทุกคนครับปั่น ปั่นฟาร์มองุ่นนะครับผมไปกันเลยไปกันเลย <coughs> มา เดี๋ยวขออนุญาต ปรับเวลานิดนึงแล้วกันนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราไปส่งฟาร์มองุ่นนะครับ ไม่ใช่เอาเอาเอาผานเอาเอาตัวโรตารี่นะครับผม โรโรตารี่อ่าไปปั่นนะครับผมโรตารี่นะครับผมนี่ <coughs> ไปกันเลยไปกันเลยสวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับ เสาไฟโอ้โหอะไรวะเนี่ย ไม่เซียนเราซะเลยเนี่ยโอ้โห ปูนปูน สวัสดีครับโรตารี่มาแล้วครับโย่อย่าชนดิ โอ้ฟาร์มองุ่นเราเริ่มเกิดแล้วนะครับทุกคน นี่โรตารี่มาแล้วครับหลังจากที่เรา อ่า หลังจากที่เราเอ่อไอ้นี่ไปเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่า <coughs> พ่นยา กำจัดวัชพืชไปนะครับผมเดี๋ยวเราเอ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อนเออ อ้าว ถอดออกเลย ถอดออกถอดออก แล้วผมไม่ถอดบนรถวะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปยกรถทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ ถอดบนรถก็แล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันไม่ถอดให้อ่ะทีเนี้ย เฮ้ย ถอดเลยพี่เออถอดไปนะครับผมนะ <coughs> ถอดออกถอดออกให้หมด อ่าเดี๋ยวเราจะเอาโรตารี่ตัวเล็กนะครับมานะครับผมเพราะว่า อ่าเป็น มันจะได้เข้าไอ้นี้พอดีนะครับผมโอ้ยโยนเป็นแรงวะเนี่ยมันจะได้เข้าแบบพอดีพอดีเท่าตัว เท่าตัวใหญ่มามันจะไม่พอดีนะครับผมนี่เอาไว้ตรงนี้เลยเดี๋ยวผ่านถอดไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ นี่เลย เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นนิวฮอลแลนด์เอ่อตู้ แอร์ธรรมชาตินะครับเพิ่ม ในการไถในครั้งนี้นะครับทุกคน ปึ๊บนี่ถอยมาเลยถอยมาถอยมาก๊อกเลย เย่ถอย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  เฮ้ยไอ้เชื่อกูจะเข้าทางไหนวะเนี่ย หมุนอ้อมก็ได้วิ่งอ้อมก็ได้เออมันต้องอย่างนี้ดิ อันนี้มันจะเอ่ออันนี้ไม่ได้นะทุกคน ตอนแรกผมว่าจะเอาตีนตะขาบครับ อันนี้มันจะ อะไรวะ มันจะช่องเว้นช่องไม่ได้นะครับ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว เออไป ไปแล้วครับผมไปแล้วครับแล้วทำไมมึงปั่นไปหญ้ามันยังเหลืออยู่เนี่ยฮะ ปั่นไปทำไมหญ้ามันยังเหลืออยู่วะเนี่ยลูกพี่เอ้ย โอ้โหนี่ครับผมฟาร์มองุ่นที่แท้ทรูครับ ทำฟาร์มองุ่นครับผมนี่ <coughs> ฟาร์มองุ่นนะครับผม เดี๋ยวใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วทุกคน ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับช่วงนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวอดทนไปก่อนแล้วกันนะครับผมใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะได้ดูรถเกี่ยวองุ่นกันนะครับทุกคนนี่ ใกล้ได้ดูแล้วใกล้ได้ดูแล้วอ่านะครับผม ใกล้ได้ดูแล้ว <coughs> ไปกันเลยครับ ทำไมเสียงมันสะท้อนอย่างวะ ปึ๊บ เอ้ยมัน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 ไม่หยุดปั่นแล้ววะเนี่ย เราต้องปิดปิดปิดให้มันหยุดปั่นก่อนใช่ไหม หรือหรือเปิดไว้ตลอดดีวะ ตอนตอนไถจริงเขาเปิดไว้ตลอดไหมไอตัวปั่นเนี่ย โอ้โหแม่ง เออปั่นแล้วครับผมไปเลยครับผมปั่นแล้วครับ ไปกันเลยครับ คือไม่ว่าจะไอสักแค่ไหนอ่ะก็มันมันก็หยุดอัดคลิปไม่ได้อ่ะทุกคนนะ คือแม่ง สังเกตได้เลยครับถ้าใครดูคลิปทุกวันอ่ะแม่งไอมาประมาณ น่าจะสองอาทิตย์ได้แล้วมั้งนี่โอ้โห แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะก็ตรวจแล้วนะครับ ไม่รู้ไอทำเพี้ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โมโหคิดแล้วก็โมโห นะครับผม จึ๊บโอเค ไม่ต้องปิดหรอกเนาะ ผมมองว่าไม่ต้องปิดหรอก โอ้ใครแม่งปลูกไอ้นี้วะแม่งปลูก ปลูกแบบ ปลูกใกล้มากเลยอ่ะ มันยังมีพืชอีกชนิดหนึ่งนะทุกคน เป็นเป็นเป็นฟาร์มเอ่อฟาร์มอะไรไม่รู้เนี่ยที่มันเป็นต้นไม้อ่ะเดี๋ยวผมพาทำนะครับเดี๋ยวใจเย็นอันนี้เราทำฟาร์มองุ่นไปก่อนนะครับ ทำฟาร์มองุ่นไปก่อนแล้วกันนะครับ คือมีอีกฟาร์มหนึ่งอยู่ที่มัน ที่มันดีดีพอๆกันน่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำนะครับผม เดี๋ยวพาทำเดี๋ยวพาทำนะครับเพิ่ม ทำไมเสียงแต่มันสะท้อนอีกวะ เออแม่งเราเราปั่นไปอย่างดีมันมันก็ยัง หลงเหลือหญ้าอยู่ดีอ่ะเออ ไม่รู้จะหลงเหลือไว้ทำไมเนาะนะครับผม เออ ไม่ต้องปิดหรอกเนาะ ไปป่าแบบนี้มันก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูดิ แต่มันมันมันมีแต่ต้นไอ้ต้นเดียวอะ ป่ายางหรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหลนะครับผม เฮ้ยป่ามันก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่ผมมองว่าป่าที่เราไอ้แมปนั้นนะผมว่าสวยแล้ว นะ ป่า jungle นะครับผม คือป่าในฟาร์มยี่สิบสองสวยมากๆครับสวยกว่าฟาร์มสิบเก้าเยอะเลยนะป่านะเป็นป่านะ ป่าที่ไว้สำหรับตัดไม้อะ ไม่ใช่เป็นป่าแบบป่าป่าสาธารณะไม่ใช่นะเป็นเป็นป่า ป่าที่ปลูกขึ้นเองนะครับ อ่าปลูกขึ้นเพื่อเอาไม้ไปขายนะครับโอ้โหคิดดูดิจะหลายปีสักแค่ไหนนะครับผมนะ หลายปีมากอ่ะ <coughs> ใครอยากให้ส่งของอ่ารถคันนี้อีกก็คอมเมนต์บอกได้นะขับมันมากรถคันนี้ขับมันดี มันสุดๆเลยนะผมมันมากๆเลยแหละ นะครับทุกคน ไม่มันมากๆขับรถคันนี้ ขับรถบรรทุกนะครับผม โอเค ลืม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  ปูนอันนี้อ่าตัวปั่นตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันกับอยู่ในฟาร์มสิบเก้าแหละนะครับผม ตัวเดียวกันเลยนะครับทุกคน ตัวเดียวกันเลยนะครับทุกคนนะครับผม โอ้เลยใส่เกียร์เลยลูกพี่ใส่เกียร์เลยเออใส่เกียร์ดีๆหน่อยเดี๋ยวโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ ใส่เกียร์ใส่เกียร์ใส่เกียร์ <coughs> เฮ้ยแล้วเราจะเปิดไฟทำไมวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูยกขึ้นทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวดิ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 ห้ามยกดิห้ามยกดิ เออจะยกทำไมวะเนี่ยเอาเชียร์ กดผิดครับผมจะปิดไฟ นี่โอเคปิดไฟเรียบร้อยนะครับผม เนี่ยถ้าทำฟาร์มจริงก็อยู่เงี้ยทั้งวันนะครับผม อยู่ทั้งวันเลยนะครับ คือเราต้องใส่ใจบำรุง รักษานะครับทุกคนก็ บำรุงรักษาฟาร์มองุ่นของเรานะครับผมไว้ให้ให้ดีที่สุดนะครับผม แต่ว่าก็แกก็พยายามจะขับรถชนแล้วกันนะครับผม คือต้องมันต้องวางเส้นลวดแล้วก็ วางไม้นะครับผม วางไม้เพื่อขึงเส้นลวดนะเพื่อให้เครือมันมันมันเดินไปตามเส้นลวดนะครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวเราใกล้จะได้ดู รถเก็บเกี่ยวองุ่นแล้วนะครับผมนี่ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ผมก็อยากเห็นเหมือนกันผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเก็บเกี่ยวยังไงนะผมนะ อยากรู้จริงครับเกิดมาไม่เคยเห็นหรอกนะครับผม ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น สักครั้งหนึ่ง ไม่เคยเห็นแม้แต่ครั้งเดียวเลยครับนะ ขนาดโกเบรุ่นสิบผมยังเคยเห็นครั้งเดียวเองนะครับ เออบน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 โอเค <coughs> ไปกันเลย อ๋อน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  นิวฮอลแลนด์นะครับคันนี้ครับก็อาจจะอาจจะมีคนเบื่อแล้วมั้งนี่ นิวฮอลแลนด์คันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจอห์นเดียมาให้ดู มีมีรถไถจอห์นเดียอยู่ เดี๋ยวหารถแปลกๆในฟาร์มสิบเก้ามาเล่นให้ดูด้วยนะครับทุกคน รถรถฟาร์มสิบเก้ารถแปลกๆมันมีเยอะชิบหายเลย ในในยี่สิบสองก็มีนะรถแปลกๆอ่ะเออใครอยากดูก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ คือใครอยากดูอะไรก็เอ่อคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผม ถ้าแบบว่ามันน่าสนใจเดี๋ยวจัดให้นะครับผม นะ คือ เอ่อ ออกความคิดเห็นได้สามารถออกความคิดเห็นได้แล้วกันนะครับ นี่ไม่ไม่จำเป็นต้องคอมเมนต์แบบว่า เอ่อให้กำลังใจอย่างเดียวก็ก็ คอมเมนต์ว่าอยากดูอะไรก็ได้นะครับนะเดี๋ยวผมจัดให้นะครับถ้ามัน ไม่เหนือบาปกว่าแรงเนาะ อ่าอย่างไอ้คอนเทนต์ไอ้ไอ้ที่คนดูคอมเมนต์มาว่าให้ย้ายรถ อ่ารถเหมืองยักษ์อ่ะก็คือผมหาไอ้นี่อยู่ ผมหารถลากอยู่นะครับผมคือคือผมเคยเห็นอยู่นะครับผมเคยเห็นอยู่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับทุกคน ได้เคียนั้นมันจอดทำไมวะน่ะ คือเคยเห็นอยู่นะครับเคยเห็นรถลากอยู่แต่แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวไปค้นหาอีก เดี๋ยวจะมาจัดให้นะครับเดี๋ยวจัดให้ คือคือผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนครับตอนนี้ โอเคนะครับผม ปึ๊บโอเค นอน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  โอเค ฟาร์มองุ่นครับผมฟาร์มองุ่นเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะฟาร์มองุ่นเนี่ยโอ้ย สุดยอดมากๆเลยนะครับผม สุดยอดไปเลยครับสุดยอดไปเลยครับ ฟาร์มองุ่นครับมีใครอยากกินองุ่นไหมครับ อ่าเดี๋ยวนี้มะม่วงก็โลละบาทใช่ไหม <laughs> มะม่วงโลละบาท ให้ตาย มะม่วงมันไม่อร่อยขนาดนั้นเลยวะเนี่ย โอเคครับผู้ชม ก็เดี๋ยวเอ่อน่าจะคงต้องปิดไว้เพียงเท่านี้แหละ คือเป็นการแบบมาขับรถชิวๆเฉยๆนะครับผมก็ นะครับในการปั่นนะครับ คือเป็นการมาขับรถชิวๆเล่นๆขับๆไปอย่างนั้นแหละนะครับในฟาร์มยี่สิบสองนะครับก็ภาพสวยดีนะครับ ก็เกมอ่าเกมที่ผมโพสต์ไปอ่ะมีใครดูถึงตอนนี้แล้วบ้างวะ มีใครดูถึงตอนนี้บ้างเนี่ย สิบนาทีเนี่ยนะครับผมนะ เกมที่ผมโพสต์ไปอ่ะก็คือมันเป็นเกมรถขุด ขุดดินโดยเฉพาะขุดดินขุดยกอะไรเป็นการขุดดินที่สมจริงมาก คือขุดตรงนี้มันจะยุบตรงนี้นะครับก็คือแบบขุดก็คือขุดเลยอ่ะคือแบบมันสมจริงมากเลยยกนิ้วให้เลย ดูจากโฆษณานะ นะครับผมก็ เดี๋ยวรอจัดนะครับผม สองธันวาอ๋อกูรอเออเลยนะครับผม สองธันวานะผมเดี๋ยวรอจัดนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็อาจจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็ สิบสามนาทีนะครับผมก็อาจจะพอสมควรนะทุกคนนะก็อาจจะไม่ยาวนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ